ลิเวอร์พูลดีกว่าอ่ะน้องอูน
อ่ะประเด็นไหนกันก่อนดีคะกับลิเวอร์พูลตอนนี้
หลากหลายประเด็นนะครับเราไปดูกันที่ตลาดซื้อขายนักเตะก่อนแล้วกันนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับต้องบอกว่าดีลนี้เนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ยผมนั่งอ่านแล้วแบบไอ้นี่ครับ
ไอ้นี่ไอ้คือไอ้ไหนคะ
แบบ อิจฉา
อ๋อ
คือเงินเขาแบบเยอะแยะมากมายนะครับคือถ้าไม่รวมอิซัคนี่ก็300แล้วนะ
อื
โอ้รวมอิซัคไปนี่400กว่านะครับแต่ว่า
ม
มันก็มีขาออกที่เขาขายได้ราคาเหมือนกันนะครับ
ใช่อ่ะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่าพี่ซินพูดข่าวอิซัคไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค flight ของคนขาออกก่อนแป๊บหนึ่ง
โอเคนะครับทีมทอล์คครับรายงานว่าลิเวอร์พูลครับก็เหมือนเดิมครับจริงจังในการล่าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับ โอ้ โดยรายงานว่าพร้อมจ่าย150ล้านปอนด์ตามที่ นิวคาสเซิลร้องขอด้วยนะครับหลังจากสามารถปล่อยนักเตะ3รายนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปไล่กันแล้วกันว่า3รายนั้นเนี่ยมีใครบ้างนะครับโดยซาชาตาโวเลียรี่นะครับนักข่าวเบลเยียมของ
ค่ะ
Sky Sports เนี่ยระบุว่าลิเวอร์พูลครับ จะเจรจาอย่างจริงจังแล้วก็เป็นทางการกับนิวคาสเซิลใน 48 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับหลังจากที่ไปตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอเล็กซานเดอร์อิซัคได้แล้วนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับเงื่อนไขส่วนตัวที่ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานออกมาแล้วนะครับว่า 5 ปีแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยตกลงกันแล้วซึ่งก็ยังไม่มีตัวเลขรายงานออกมานะครับ
ค่ะ
อิซัคเองก็เริ่มไม่ happy ที่นิวคาสเซิลเนี่ยไม่พร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับเขานะครับซึ่งค่าเหนื่อยที่อิซัค
อืม
ร้องขอแล้วก็มีรายงานออกมานะครับซึ่งไม่รู้ ว่าเป็นตัวเลขที่ จริงไหมนะครับ
ค่ะ
อิซัครับอยู่ 120,000แล้วก็ขอเพิ่มเป็น 300,000
อืม
อันนี้ตามที่สื่อรายงานนะครับ ในสัญญาฉบับใหม่ก็แจ้งต้นสังกัดว่า อยากจะขอเปิดรับข้อเสนอจากภายนอกนะครับซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มต้นข้อเสนอที่100ล้านปอนด์ในเบื้องต้นแล้วก็เชื่อว่านะครับจะปิดดีลกันได้ที่ประมาณ120ล้านปอนด์พร้อมโบนัสเพิ่มเติมตามผลงานนะครับ
อืม
แต่ว่าไอ้150เนี่ยน่าไม่น่าจะถึงนะป๊อปว่าไงบ้างเมื่อวานมีข่าวไหมอิซัค
ค่ะ มีแต่ว่าตัวเลขยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นแต่เชื่อว่าเป็นก้อนใหญ่แน่นอนที่จะต้องซื้อนะคะเพราะว่ายังไงนิวคาสเซิลไม่ยอมปล่อยต่ำกว่า100 ล้านอยู่แล้ว
ใช่ก็ประมาณ120
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
ส่วนขาออกนะครับ
นี่ที่เมื่อสักครู่นี้ก้มดูไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะคุณผู้ชม
ครับผม
landing แล้วมีคลิปแล้วแต่เปิดได้ไหมไม่รู้ทีมงาน นี่ถึงแล้วค่ะ landing ที่มิวนิกแล้วเมื่อเช้านี้นะคะประมาณ7โมงเช้าที่มิวนิกสำหรับลุยส์ดิอาสนะคะหลังจากที่เมื่อคืนประมาณ5ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นในโตเกียวออกเดินทางจากที่แคมป์ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ขึ้นเครื่องนะคะเดินทางไปถึงที่สนามบินในเมืองมิวนิกที่เยอรมนีนะคะลุยส์ดิอาสก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่มีรถของทางทีมบาเยิร์นเนี่ยก็มารับถึงที่เลยเพราะว่าเดี๋ยวมีคิวจะต้องไปตรวจร่างกายต่อวันนี้ส่วนจะปล่อยภาพ
ครับผม ครับ
media ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพการตรวจร่างกายการเซ็นสัญญาหรือว่า คลิปวิดีโอ Presentation ชูเสื้อภายในวันนี้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวรอติดตามอาจจะมาค่ำหน่อยตามเวลาไทยนะคะ แต่ว่าอย่างช้าที่สุดน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ เพราะไหนๆก็เดินทางไปถึงแล้วเนาะสำหรับลุยส์ ดิอาซนะคะ
ก็ได้อำลาเพื่อนร่วมทีม
อือหือ
ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็นัดที่จะเล่นกับอะไรนะฟอนตาเล่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็
มารินอส
มารินอสนะครับไม่ได้เล่นแล้วนะครับพี่หนาก็อดดู
ค่ะ
อดอำลา นะครับ
อืม
<laughs> ดีอาร์สนะครับไปไม่ได้เจอดีอาร์สแล้วนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณนิน่าด้วยนะครับ
ค่ะ จริงๆก็เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายท่านเสียดายนะหลุยส์ดิอาซแต่เป็นความเสียดายที่อยู่บนพื้นของความเข้าใจ
โอ้ย เสียดายแหละ ผม ใช่ผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลเข้าใจนะครับแล้ว ก็น่าจะอวยพรให้ดีอาร์สโชคดีประสบความสำเร็จกับทีมใหม่
ค่ะ
สำหรับกรณีดีอาร์สนะ
อือหือ
ผมเชื่อว่าแบบนั้นเพราะว่าหลายคนน่ะ คือบางมันคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าหลายคนน่ะผมเชื่อว่า
ค่ะ
อาจจะแบบเห็นใจเพราะว่าคือถ้าตามรายงานข่าวตลอด ที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องค่าเหนื่อยเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันดูจะไม่ค่อยเป็นใจให้เขาเท่าไหร่ไง
อืม
นะครับแต่ว่า
ก็มีข่าวเป็นเชิง gossip เนาะออกมาจากทางฝั่งของอังกฤษเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วลิเวอร์พูลพยายามที่จะเจรจาเพื่อยื้อแล้วก็รั้งให้ดิอาซอยู่ก่อนหน้านี้
เข้าใจ
2 ครั้งเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงตลาดรอบหน้าหนาวด้วยซ้ำ
ครับ
จนมาถึงซัมเมอร์นี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่สามารถบรรลุข้อตกลงที่ทำให้ทางเอเย่นส่วนตัวของดิอาซพึงพอใจได้
ด้วยเงื่อนไขอายุด้วยอะไรด้วยแหละนะ
ค่ะ
ครับอาจจะเป็นสัญญาสุดท้ายแล้วในนักเตะอาชีพที่เล่นในระดับสูงแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็ต้องรับไว้อะไรเงี้ยครับก็อำลาเพื่อนร่วมทีมเรียบร้อยเชื่อว่าดิอาสนี่แฟนบอลลิเวอร์พูล 100% อวยพรให้เขาโชคดีแน่นอน
ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าสิ่งที่เขาทำให้กับทีมแล้วก็อีกอย่างนึงที่สำคัญนะครับ ค่าตัวเท่าไหร่นะ
ยังไงคะ
75ล้านยูโร
70บวก5ใช่70บวก 5
75ล้านยูโรครับนี่คือสิ่งที่เขารังสรรค์ให้กับสโมสรนะครับนี่โหสุดยอดมากนะครับ นะครับ
ก็สัญญากับทางไบเยิร์นมิวนิกเนี่ย70บวก5 70 เป็นค่าตัวยืนพื้นก่อน บวก 5 นี่คือ add-on นะคะ 5 ล้าน บางที่บอก 3 ล้าน บางที่บอก 5 ล้านนะคะ ก็น่าจะอยู่ที่เงื่อนไขแหละว่า
3 ถึง 5 3 ถึง
3-5 ใช่
5อยู่ในเรนจ์ประมาณนี้
ได้แชมป์อะไรส่วนตัวด้วยไหมนะคะ สัญญา 4 ปี
อิจฉาเลยอะดูเขาปล่อยดิ75ดูแมนยูปล่อยดิพวกต่อยังเหลือ18ล้านยูโรเงี้ยโอ้ตาย
ซานโชพร้อมยัง
<laughs> อิจฉาสุดๆเลยนะครับทั้งขาเข้าและขาออกนะครับอันนี้จากใจเลยนะครับ